อ่าก็คือนะ โจทย์ข้อนี้ เป็นข้อที่สองพิสูจน์สัจจนิรันดร์นะ ก็ จากโจทย์ใช่ปะแล้วก็เอาก้อนเนี้ยกระจายเข้าไปในตัวนี้ ไปกระจายเข้าไปใน not P อ่ะแล้วก็เอาก้อนนี้กระจายเข้าไปใน not Q ก็จะได้ออกเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสองก้อน แล้วก็เอา not P อ่ะกระจายเข้าไปในวงเล็บนี้ แล้วก็เอา not Q กระจายเข้าไปในวงเล็บนี้ ก็จะได้อย่างนี้ออกมา แล้วก็ P หรือ not P อ่ะเป็น true ใช่ปะ แล้วก็อันเนี้ย Q หรือ not Q ก็เป็น true ใช่ไหม เราก็จะได้ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ก็คือถ้าสมมติ true ไปแลกกับอะไรอ่ะ ก็จะตั้งได้ก้อนนี้ถูกไหม ก็จะ true ไปแลกกับอะไรก็ได้ก้อนนี้ ก็ได้ออกมาเป็นอันนี้ใช่ไหม ทีเนี้ย เออเราก็แบบ คือหรืออ่ะมันมีสมบัติสลับที่ได้ใช่ปะเออ เราก็สลับที่กันเป็นสองก้อนนี้ ก็อันเนี้ยก็เปลี่ยนเป็น P หรือ เอ้ย P แล้ว Q อันเนี้ยก็เป็น Q แล้ว P ก็จะได้ออก ก็คืออันเนี้ยมันรวมกันอ่ะ ก็จะได้เป็น P ก็ต่อเมื่อ Q ใช่ปะ แล้วทีนี้อ่ะเราก็จากตรงนั้นนะ เราก็ให้ P เป็น P เป็น false แล้วก็ Q ก็เป็น false เหมือนกัน ก็แทนลงไปในโจทย์อ่ะ เอ้ย แทนลงไปในก้อนตะกี้เนี้ย เออ มันก็จะได้เป็น false และ false ก็ต่อเมื่อ false ก็ต่อเมื่อ false ใช่ไหม อันเนี้ย false และ false ก็ได้ false false ก็ต่อเมื่อ false ได้ true ใช่ปะพอมาก็ต่อเมื่อกันอ่ะ ก็เป็น false ก็ได้ว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์เครดิตปอเปียะ เป๋แห่งแปดสองสี่เอง